หลังจากที่เราเก็บเห็ดเหลืองมาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเอานำไปประกอบอาหารนะคะ อันนี้เราจะทอดเอาไว้กินเป็นอาทิตย์นะคะ ส่วนอีกหนึ่งเมนูนะคะ เราก็จะเอามาผัดเนาะ ใส่แค่กระเทียมกับพริกสดในการผัดนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยรสดี แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ นี่เลย อันนี้ก็ผัดเสร็จแล้ว หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ